สวัสดีครับ พบกับรายการพี่เจฟไขปัญหางานขาย วันนี้ก็จะมาตอบคำถามครับที่พี่น้องในกลุ่มไลน์ถามเข้ามา เป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียวครับ เป็นเรื่องของการ follow up และผมเชื่อว่าพี่น้องตัวแทนประกันชีวิตหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะเคยเจอปัญหานี้เช่นเดียวกันครับ เธอบอกว่าแบบนี้ครับ พี่เจฟคะขออนุญาตสอบถามค่ะ ลูกค้าบอกว่าจะส่งกรมธรรม์มาให้ดู สุดท้ายก็เงียบค่ะ พอตามไปอีกทีก็บอกว่างานยุ่งยังไม่มีเวลาหาให้ดูเลยค่ะ เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามนะครับ ผมเนี่ยจะอ่านโคลงโลกนิตให้ฟังนะครับ เป็นบทกลอนในอดีตครับ เป็นร้อยๆปีแล้วแต่ว่าแม่ผมคิดว่าน่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีเลยล่ะครับ บทกลอนเป็นแบบนี้ครับ เจ็ดวันเว้นดีดซ้อมดนตรี อักขระห้าวันหนี เนิ่นช้า สามวันจากนารีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้าอับเศร้าสีหมอง โอ้โห โคลงนี้นะครับ คือผมอยากจะอุปมานะครับว่าลูกค้านะก็เหมือนหญิงสาวแหละครับ ถ้าเราเป็นชายหนุ่มไม่หมั่นเกี้ยว ไม่หมั่นไปหานะครับ สามวันนารีเป็นอื่นแล้ว ก็เปรียบเสมือนว่าตัวแทนเนี่ยเสนอขายวันแรก ตัวแทนอาจจะกระตุ้นอารมณ์การซื้อ ชี้ให้ลูกค้าเห็นถึงความสำคัญนะ ลูกค้าก็แบบตื่นเต้นนะมีอารมณ์ตามตัวแทนนะครับ อยากซื้อประกันแล้วล่ะ อยากแก้ปัญหา แต่ว่าตัวแทนอาจจะปิดการขายไม่ลงด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ พอปิดการขายไม่ลงเนี่ย เมื่อตัวแทนกลับออกมาแล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า อารมณ์ของลูกค้านะครับ อารมณ์การอยากซื้อเนี่ยจะหายไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละครับ ทีนี้พอคุณจะ follow up หรือว่าคุณจะตามเคสเนี่ย เวลาที่คุณโทรไปหาเขาเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าอารมณ์มันหมดไปแล้วอ่ะ เหมือน สามวันจากนารีเป็นอื่น อารมณ์เป็นอย่างนั้น ดังนั้นวิธีการแรกสุดนะครับ จะทำอะไรก็ทำในวันแรกให้มันจบสิ้นไป พยายามปิดการขายนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าปิดการขายไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรครับ หากต้องมีการ follow up หรือมีการติดตามเนี่ย คุณก็ต้องติดตามลูกค้า ให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ตื้อ เออ มันต้องเนียนมากๆ วิธีการที่จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ตื้อ ก็คือคุณต้องพูดแล้วมันเป็นเรื่องของประโยชน์ของเขาอ่ะ ให้เขารู้สึกได้ว่าคุณโทรมาเนี่ย คุณห่วงเขา มันเป็นประโยชน์ของเขา ไม่ใช่ประโยชน์ของคุณ คือถ้าเมื่อไหร่คุณโทรไปเนี่ย แล้วลูกค้ารู้สึกว่าเอาอีกแล้ว ไอ้นี่มันโทรมาตามตื้อจะพยายามขาย ผมบอกเลยครับ เกมโอเวอร์ ดังนั้นคุณต้องมีเทคนิค เดี๋ยวลองมาดูนะครับ เทคนิคที่ผมตอบน้องเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ผมก็ให้น้องก็ตอบแบบนี้ครับ ก็บอกว่า หนูเข้าใจดีค่ะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยยุ่งทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ที่เนี้ยค่ะพี่ ความยุ่งมันมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือยุ่งยาก แบบที่สองยุ่งง่าย อ่านะฮะพูดแบบนี้ไปลูกค้ารู้สึกฉงนอะไรว่ายุ่งยากอะไรว่ายุ่งง่าย แล้วคุณก็พูดต่อ ยุ่งยากก็หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ทำอะไรเลยเพราะเรายุ่งมาก มันจะกลายเป็นยุ่งยาก แต่ยุ่งง่ายหมายถึงตอนนี้ถึงจะยุ่งก็ยังต้องหาทางปกป้องคนที่รัก เราทุกคนนะครับรู้หมดว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีสักคนเดียวละครับ รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา คราวนี้แหละครับ ความยุ่งยากมันจะเกิด แต่ถ้าเราป้องกันไว้ ไอ้ความยุ่งยากนั่นแหละครับ จะกลายเป็นความยุ่งง่าย มันจะดีกว่าไหมครับ ที่จะมีเจ้าภาพ มีใครบางคนรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดในครอบครัวของพี่ ให้บริษัทประกันจ่ายดีกว่าไหมครับ ดีกว่าให้คนในครอบครัวของพี่ต้องมาแบกรับภาระจ่ายเอง พี่เห็นด้วยกับแจ็คหม่าไหมครับ ที่กล่าวว่าไม่มีใครล้มละลายจากการทำประกัน แต่หลายๆครอบครัวอาจล้มละลายเพราะไม่มีประกัน เชื่อน้องเถอะค่ะพี่ ป้องกันไว้ดีกว่านะคะ เพื่อคนที่พี่รักทั้งนั้นเลย ไม่ทราบว่าพี่สะดวกให้น้องไปรับกรมธรรม์เนี่ยเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารดีคะ นั่นก็คือตัวอย่างนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าเราพูดไปเนี่ยไม่ว่าจะน้ำเสียงหรือว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นเรื่องของประโยชน์ของเขา คุณต้องแสดงความจริงใจ แล้วตอนท้ายที่สุดเนี่ยในเรื่องของการปิดนัดหมาย คุณต้องปิดนัดหมายแบบให้ทางเลือกนะครับ ไม่ใช่ถามว่าเออพี่สะดวกให้น้องไปรับกรมธรรม์ไหมคะคำตอบที่คุณจะได้รับก็แบบเดิมนะครับ อ๋อไม่สะดวก อ๋อไม่ว่าง เห็นไหมครับ ผมถึงให้คุณพูดว่าเดี๋ยวน้องเข้าไปรับกรมธรรม์นะคะ ไม่ทราบพี่สะดวกวันจันทร์หรือวันอังคาร ไม่ว่าเขาจะตอบวันจันทร์หรือวันอังคาร คุณก็จะได้เข้าพบเขาอยู่ดีล่ะครับ เมื่อคุณได้เข้าพบ ก่อนจะเข้าพบ ผมแนะนำว่าคุณทำการบ้านไปดีไหมครับ เขียนไปเลยครับว่า เขียนออกมานะครับว่าคุณจะเสนอไอเดียการขายอะไร คุณจะปิดการขายเขาอย่างไร พยายามให้จบภายในครั้งแรกนะดีที่สุดครับ ผมหวังว่า Podcast นี้ก็จะช่วยพวกเรานะครับ ให้สามารถ follow up ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แล้วพบกันใหม่ใน Podcast หน้าครับ สวัสดีครับ